แจ็คกี้ชาเคอลีนเตรียมมีคู่หลังนำพวงมาลัยกราบไม้บีมาติกายกตำแหน่งเป็นพระแม่หาคู่ ด้านแฟนคลับเอาใจช่วยเต็ม เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวอารมณ์ดีของวงการบันเทิงสำหรับแจ็คกี้ชาเคอลีน หรือที่แฟนคลับมักจะเรียกว่าแจ็คกี้แม่น้องบอง ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนเจ้าตัวก็มักจะสร้างสีสันและรอยยิ้มให้คนรอบข้างอยู่เสมอ เป็นที่ชื่นชอบของคนรอบตัวและแฟนคลับมากมาย ซึ่งแจ็คกี้ชาเคอลีนนั้นหัวใจก็โสดสนิทมานาน อีกทั้งยังโปรโมตตัวเองตลอดว่าโสดโปรดจีบ แต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่เจ้าของหัวใจสักที จนล่าสุดแจ็คกี้ ถึงกับต้องนำพวงมาลัยมากราบไหว้ บีมาติกาเพื่อให้อีกฝ่ายช่วยเสาะหาเนื้อคู่ แจ็คกี้นำพวงมาลับกราบไหว้บีมาติกาเพื่อหาเนื้อคู่ ล่าสุดเมื่อวานนี้แจ็คกี้ชาเคอลีนได้เดินหน้านำพวงมาลัยเข้าไปกราบไหว้บีมาติกา อรรถกรสิริโพเพื่อเป็นการฝากเนื้อฝากตัวให้อีกฝ่ายเป็นแม่สื่อช่วยเสาะหาเนื้อคู่ เพราะบี กาติกาถือเป็นคิวปิดของวงการบันเทิง เนื่องจากเคยเป็นสะพายรักให้กับแก้มบุ๋มปรียาดาและพีท กันตพรมาแล้ว โดยแจ็คกี้ได้โพสต์ภาพดังกล่าวในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า มาฝากเนื้อฝากตัวค่ะ ทางด้านบีมาติกาก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพนี้ว่า ต้องได้ค่ะ ต้องได้ อีกทั้งบีมาติกา ยังได้โพสต์คลิปที่แจ็คกี้นำพวงมาลัยมาไหว้ตนเองในอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นกัน โดยมีแคปชั่นว่า วันนี้มีคนเอาพวงมาลัยมาชาบูสงสัยต้องได้คู่เร็วๆนี้แน่เลย งานนี้มีหนุ่มพีทกันตพร เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบคุณสำหรับคู่ของลูกนะครับ ส่วนด้านแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวมากมาย อาทิ พระแม่คะคิวยาวถึงไหนแล้วคะ กดบัตรคิวทันไหมคะ แม่จัดให้หน่อยอยากเห็นผู้แม่บอง พระแม่ได้โปรดช่วยแม่น้องบอง พระแม่มาติกา ต้องทำเหรียญบูชาแล้วค่ะ แล้วชื่อพระแม่คล้องจองซะด้วย หนูบูชาแม่10 กว่าปีแล้วนะคะ